เอ้า มัวแต่ นัก ไม่ไม่ต้องตกใจนะคะ พอดีพกมาเองค่ะ <laughs> ขอขึ้นอีกทีได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะแหม ไม่ให้แนะนำตัวเลยสวัสดีค่ะปนัดดาเรืองวุฒิค่ะ ยืนเต้นอยู่ข้างเวที ไม่น่าจะมีใครสังเกตเห็น เมื่อกี้เกือบจะวิ่งขึ้นมาแจมแล้วนะคะ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่เกรงใจทุกๆคนคงวิ่งขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวไปฟังเพลงของนัทกันนะคะ เพลงนี้ก็ อาจจะเด็กกว่าเพลงของทีสเกิร์ตนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวฟังเพลงดาวกระดาษกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากทำมาให้เธอ ให้เธอได้อุ่นใจ ว่ายังมีเพื่อนเธอ อยากทำมาให้เธอ ให้เธอรู้สึกดี ให้ดาวกระดาษนี้เป็นเพื่อนเธอ ข้างหลังเป็นยังไงบ้างคะ ฝั่งนี้นะคะ อยาก เก็บดาวทั้งฟ้ามาให้เธอ ทำให้เธอได้ลืมความเจ็บช้ำ แต่ สิ่งเดียวที่ฉันพอจะทำ หยิบกระดาษมาพับเป็นรูปดาว จากสิบเป็นร้อยเป็นพัน เก็บเอาไว้ให้เธอ ให้เป็นกำลังใจ จากฉัน เก็บใส่ขวดโหล ใบใหญ่ อยู่อย่างสวยงาม อาจจะพอทำให้เธอยิ้มได้ อยากทำมาให้เธอ ให้เธอได้อุ่นใจ ว่ายังมีเพื่อนเธอ ตรงนี้ อยากทำมาให้เธอ ให้เธอรู้สึกดี ให้ดาวกระดาษนี้เป็นเพื่อนเธอ อยากปลอบเธอเพราะรู้ว่าเธอเหงา คงไม่มีคำไหนจะ ให้เธอ อยากอยากทำให้รู้ฉันห่วงเธอ ดาวกระดาษเหล่านี้จะแทนใจ จากสิบเป็นร้อยเป็นพันเก็บเอาไว้ให้เธอ ให้เป็นกำลังใจ จากฉัน เก็บใส่ขวดโหลใบใหญ่ อยู่อย่างสวยงาม อาจจะพอทำให้เธอยิ้มได้ ฝั่งนี้ขอมือหน่อย ให้เธอได้อุ่นใจ ว่ายังมีเพื่อนเธอตรงนี้ อยากทำมาให้เธอ ให้เธอรู้สึกดี ให้ดาวกระดาษนี้เป็นเพื่อนเธอ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณน้ำใจงามๆจากทุกๆคนด้วยนะคะ อยากทำมาให้เธอ ให้เธอได้อุ่นใจ ว่ายังมีเพื่อนเธอตรงนี้ อยากทำมาให้เธอ ให้เธอรู้สึกดี ให้ดาวกระดาษนี้เป็นเพื่อนเธอ ฝั่งซ้ายสวัสดีค่ะ ทำไมต้องกระซิบด้วย ฝั่งขวาสวัสดีค่ะ คิดซะว่า เราอยู่ในบรรยากาศที่หนาวสุดๆไปเลยนะคะ <laughs> ตากล้องไม่ต้องหัวเราะตัวโยนขนาดนั้นก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ